สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาประกอบบายศรีปากชามนี่ค่ะ เป็น บายศรีกลีบกระพุ้งเนาะเราไม่ใช้นิ้วเนาะ เราไม่ได้ใช้นิ้ว เอาใบตองพันนิ้วบายศรีเนาะเราจะใช้ กลีบกระพุ้งใบตองอ่อนเนาะนี่ค่ะเนาะ เราก็มาประกอบกันเลยเนาะ เราก็ตั้งฉากมุม เสียงธรรมชาติเนาะทุกคนได้ยินเสียงนกไหม เนาะเราอยู่บ้านสวนเราก็ต้องมีแบบ เสียงนกนะ ที่เป็นธรรมชาติ เราก็ ใส่มุม สี่มุม สี่มุมให้ balance กัน ให้เท่ากัน สวยงามอ่อนช้อยตามแบบฉบับ ของบายศรีประยุกต์ เราก็รีบเนาะกลวยเขาก็จะ ใช้ใบตอง แค่ สองชั้นเนาะเขาก็จะอ่อนนิดนึง นี่เสร็จแล้วเนาะ ฝั่งนี้เขาก็ไม่เท่านะ เราก็ขยับให้เขาเท่ากัน อืม เสร็จแล้วค่ะนะ บายศรี เนาะเราก็จะเอาดอกไม้เนาะประดับเนาะนี่ เราจะใช้อ่า กลีบกระพุ้งเนาะทำเนาะเราไม่ใช้นิ้วเนาะ วันนี้เราก็จะโชว์ความสวยของกลีบกระพุ้งด้วยใบตองอ่อน เนาะเขาก็ไม่เท่าเราก็จับ จับให้เขาเท่ากันเนาะ เรียงลำดับ แทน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 ก็จะมืดนิดนึงแน่เนาะ แทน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 ได้คลิปยาวแล้วครับพี่น้องครับ